ความทุกข์ทั้งปวงมีตัณหาเป็นราก ยะถาปิมูเล อนุปัตตะเวทันเหชินโนปิรุกโขปุณเรวะรูหติ เอวัมปิตัณหานุสเย อนุหะเต นิพพัตตติ ทุกขมิทัง ปุนัปปุนัง ต้นไม้ เมื่อหากยังแข็งแรงมั่นคง แม้ลำต้นจะถูกตัดแล้วก็งอกขึ้นใหม่ได้ ฉันใดความทุกข์นี้ เมื่อบุคคลขจัดตัณหานุสัยบ่ขาด ก็ย่อมเกิดขึ้นร่ำไปฉันนั้น ความเป็นมาแห่งพุทธภาษิต พระพุทธเจ้าทอดพระเนตรเห็นลูกสุกรตัวหนึ่ง เพิ่นก็แย้มพระโอษฐ์ พระอานนท์เห็นแล้วจึงกราบทูลถามตรัสเว้าว่า นางสุกรตัวนี้เคยเกิดเป็นแม่ไก่ ครั้งหนึ่งได้ฟังเสียงสาธยายธรรมจากภิกษุรูปหนึ่ง ในสมัยพระกกุสันทพุทธเจ้า เมื่อพ้นจากไก่ก็ไปเกิดเป็นราชธิดา เมื่อหนึ่งพระนางเห็นหมูหนอน จึงกำหนดเป็นอารมณ์ของสมาธิจนได้ปฐมฌาน เมื่อตายแล้วเกิดในพรหมโลก ครั้นหมดอายุแล้วเกิดสับสนในคติ จึงมาเกิดเป็นสุกรนี้ จบแล้วตรัสภาษิตนี้เป็นต้น ตัณหาแฝงตัวนอนเนื่องอยู่ในสันดานสัตว์เรื่อยไป จนกลัวอรหัตตมรรคญาณจะเกิดขึ้นแล้วตัดขาด ถ้ายังมีธรรมหกก็เป็นพระอรหันต์บ่ได้ มานั่งความถือโต โอมานั่ง ความถือตัวว่าด้อยกว่าเขา อติมานั่ง ความดูหมิ่นเขา อธิมานั่ง ความเข้าใจผิด ถัมพัง ความหัวดื้อ อตินิปาตัง ความดูหมิ่นตนเองว่าเป็นคนเลว ความเป็นมาแห่งพุทธภาษิต พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่ภิกษุทั้งหลาย ว่าด้วยภิกษุละธรรมหกบ่ได้ ก็เฮ็ดให้แจ้งพระอรหันต์บ่ได้ อปโพ อรหัตตัง สัจจิกาตุงคือ ความถือตัวอย่างยิ่งพยอง ที่เป็นไปเกิน ชื่อว่าอติมานะ ความสำคัญว่าได้บรรลุชื่อว่า อธิมานะหัวดื้อคือกระด้าง เพราะความโกรธและความถือโต ความดูหมิ่นของตนเองคือความถือตัวของคนเลว ว่าเฮาเป็นคนเลว นั่งบ่นอนค้อนบ่หาบ กาบบ่ไหวตายบ่เน่าเผาบ่ไหม้ไปบ่มา หาบ่เห็น ความหมายนั่งบ่นอนค้อนบ่หาบกาบบ่ไหวตายบ่เน่าเผาบ่ไหม้ ไปบ่มาหาบ่พ้อ คำอธิบายนั่งบ่นอนคือจิตที่ซัดส่ายฟุ้งซ่านบ่สงบ ค้อนบ่หาบได้แก่ความยึดมั่นถือมั่นในรูปนามขันธ์ห้า กาบบ่ไหวคือคนที่มีมานะทิฏฐิถือโต ตายบ่เน่าคือกิเลสเผาเผาบ่ไหม้คือบุญกุศลคุณงามความดี ไปบ่มาหาบ่เจอ คือผู้ที่บรรลุถึงซึ่งพระนิพพานแล้ว จะบ่เวียนว่ายตายเกิดในกองทุกข์นี้อีก และก็บ่สามารถ มองหา หรือเห็นได้ด้วยตาธรรมดา